สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel meilin กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเหมยก็จะมารวบรวมนะคะศัพท์ต่างๆนะคะ ที่เพื่อนๆอาจจะต้องรู้นะคะ ในเวลานะคะที่เพื่อนๆไปโหลด mod ต่างๆนะคะ แน่นอนนะคะก่อนที่เราจะไปดูกันเลยนะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้านล่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันเลยนะคะ มาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า mod คืออะไร mod นะคะมาจากคำว่า modification นะคะทุกคนที่แปลว่าการปรับแต่งนะคะที่นอกเหนือจากที่เกมให้มานั่นเองไอเทมเสริมของเสริมนะคะที่ตัวเกมนะคะไม่ได้มีให้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม สีตา สีผิว ทรงผมนะคะ แล้วก็ไอเทมต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการที่สวยกว่าปกตินะคะ เอาง่ายๆคือมาจากครีเอเตอร์ต่างๆนะคะ นั่นก็คือเรียกว่า mod นะคะทุกคน ศัพท์คำต่อมานะคะก็คือ cc นะคะ ซึ่ง cc เนี่ยมาจากคำว่า Customcontent นะคะ แปลว่าเป็นของเสริมนะคะจำเป็นต้องมีตัวปรับแต่งอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าเรียกว่า mod นั่นเอง ศัพท์คำต่อมานะคะก็คือ overwrite กับ replacement นั่นเองนะคะ ถามว่า overwrite กับ replacement คืออะไรนะคะ ก็คือแปลง่ายๆเลยก็คือการแทนที่นะคะ แทนที่อะไรนะคะ อย่างเช่นมือถือนะคะ เอา iPhone นะคะ ไปแทนที่มือถือนะคะ จากที่หนาๆเนี่ยให้กลายเป็น iPhone นั่นเอง ก็จะเรียกว่า replacement หรือว่า overwrite นั่นเองนะคะ ศัพท์อันต่อมานะคะก็คือ mesh ถามว่าคืออะไรนะคะ mesh เนี่ยก็คือรูปทรงต่างๆนะคะที่ถูกทำเพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะที่ทำเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ๆที่เพื่อนๆไม่ได้เจอใน EA นะคะ ในเสื้อผ้าของ EA เองนะคะ เป็นเสื้อผ้าที่ถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่ เป็นทรงผมที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือเรียกว่า mesh นะคะ คำต่อมาที่เพื่อนๆต้องรู้นะคะก็คือ recolor นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาเขียนว่า recolor of candy sim 4นะคะ lollipop hair converted for kids and toddlers by ผู้สร้างนะคะ แน่นอน recolor แปลว่าการนำไม่ว่าจะเป็นทรงผมเสื้อผ้า สิ่งของต่างๆ mod ต่างๆ เนี่ย ของต้นฉบับมาเปลี่ยนสีนะคะ ให้เป็นสีอื่นๆ แน่นอนว่าการทำ recolor ของเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องมีไฟล์ต้นฉบับนะคะ เขาก็จะบอกว่าก็จะเป็นไฟล์ของคนนี้เลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆต้องไปโหลดทั้ง 2 คนเลยนะคะ แน่นอนว่าที่ขาดไม่ได้คือเป็นไฟล์ต้นฉบับนะคะ ก็คือ mesh ต้นฉบับนั่นเอง เพื่อนๆโหลดต้นฉบับปุ๊บ ก็ต้องมาโหลด recolor นะคะ โหลดทั้ง 2 อันนะ ซึ่งส่วนมากการทำ recolor นะคะ จะมีบอกไว้เสมอๆนะคะว่า recolor ข้างหลังนะคะ วงเล็บไว้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่า mesh ซึ่งเราต้องไปโหลดต้นฉบับด้วยนะคะ แน่นอนนะคะว่ามี recolor แล้วต้องมี retexture นะคะ ถามว่า retexture คืออะไรนะคะ retexture ก็คือการเปลี่ยนพื้นผิว ผิวสัมผัสประมาณนี้นะคะ ง่ายๆคือเปลี่ยนรายละเอียดนะคะของ mesh ตัวนั้นๆ ของ mod ตัวนั้นๆนะคะ อย่างเช่นคนนี้นะคะเขาก็จะบอกว่า retexture mesh needed นะคะ แปลว่าเราต้องการไฟล์ต้นฉบับนะคะทุกคน พอเลื่อนลงมาแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยทรงผมของเขา พอมาดูข้างล่างนะคะ ในช่อง description เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้โหลด mesh ด้วย ซึ่ง original ก็คือเว็บนี้นะคะ แล้วก็มาโหลดของเขาได้ด้วยนะ ซึ่งแน่นอนสิ่งที่เพื่อนๆขาดไม่ได้ อย่างที่เหมยย้ำเสมอ ต้องมีไฟล์ต้นฉบับนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีพวกรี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 อะไรต่างๆเนี่ย เพื่อนๆต้องมีไฟล์ต้นฉบับไว้เสมอๆนะคะ ดูก่อนโหลดทุกครั้งนะคะทุกคน ศัพท์อันต่อมานะคะก็คือ mesh included และ mesh not included อย่างเช่นคนนี้นะคะก็คือ mesh is not included นะคะ แปลว่าไฟล์ต้นฉบับนะคะไม่ถูกรวบรวมมาในนี้ด้วย เพื่อนๆต้องไปโหลด mesh ต่างหากนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตัดคำว่า not ออกไป ถ้าเขาบอกว่า mesh is included ก็แปลว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องหาไฟล์ต้นฉบับนะคะ ไฟล์ต้นฉบับจะถูกใส่ไว้ในโฟลเดอร์แล้วนะคะ ก็คือแยกกันเนาะสำหรับ mesh is not included กับ mesh is included นะคะ ถ้าสมมติว่า mesh is not included ให้ไปหาไฟล์ต้นฉบับ ถ้าสมมติว่า mesh is included ไม่จำเป็นต้องหาไฟล์ต้นฉบับนะคะ ให้โหลดได้เลย ศัพท์อันต่อมานะคะ ส่วนมากนะคะที่จะเจอก็คือจะเป็นสีตานะคะ กับพวกสีผิวต่างๆนะ อย่างเช่นคนนี้นะคะ เขาก็จะเขียนว่า default skin blend นะคะ ถามว่า default แปลว่าอะไร default ในที่นี้นะคะ ถ้าสมมติเพื่อนๆโหลดไฟล์อันนี้ไป ก็คือมันจะไปแทนที่ skin ที่เรามีอยู่แล้วของ EA นะคะ ถ้าสมมติเราใส่เข้าไปแล้ว พวก NPC นะคะที่อยู่ในตัวเกมก็จะได้ใช้ default อันนี้ของเรานะคะทุกคนจำไว้เลยว่า default คือไปแทนที่ default ที่มีขั้นต้นนะคะ สีผิวที่มีขั้นต้นของตัว EA นะ ให้ใส่เข้าไปแทนนะคะ ไปแทนที่นะคะ จะไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมา ซึ่งพอมีคำว่า default แล้วก็จะมีคำว่า non default นะคะ อย่างเช่นคนนี้นะคะก็คือ Pearl non default skin blend ถามว่าคืออะไรนะคะ non default นะคะก็คือการที่ไม่ใช่ skin ขั้นพื้นฐาน หรือว่าจะไม่ใช่สีตาขั้นพื้นฐานนะคะ จะเป็น skin หรือสีตานะคะที่ถูกเพิ่มขึ้นมาจากสีผิวเดิมนะคะ อย่างที่เพื่อนเห็นกันอย่างที่เหมยบอกนะคะ เหมยมีหลาย skin มาก ๆ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลย จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น non default default เนี่ยแตกต่างกัน default คือการแทนที่เข้าไปใน skin เดิมที่เรามีหรือสีตาเดิมที่เรามี แต่ถ้า non default จะถูกเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราใส่ default เข้าไป มันจะถูกเข้าไปแทนที่ใน skin 1 2 3 แต่ว่าถ้าเราใส่ non default เข้าไป มันจะเพิ่มขึ้นมาเลยเป็นอันที่ 4 5 6 ประมาณนี้ ศัพท์ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นศัพท์ส่วนมากนะคะ ที่เพื่อนๆอาจจะต้องเจอนะคะ ในเวลาที่โหลด mod เนาะเหมยสรุปมาให้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่ามีศัพท์เพิ่มเติมที่เพื่อนๆไม่รู้นะคะว่าคืออะไรนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์สอบถามเหมยได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเหมยก็จะมาตอบนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เหมยก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆสามารถเข้าใจการแล้วก็สามารถโหลด mod กันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สามารถรู้ได้ว่าศัพท์แต่ละอันคืออะไรนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้านล่างนี้เลยนะ ส่วนวันนี้เหมยก็ไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามกันในคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย